นี่ครับคือบ้านร่างทรงที่เราจะมา ถ่ายกัน
ข้าจะไปหาทองกวาว ทองกวาวอยู่ไหน ทองกวาวของข้า
ตอนนี้อาหารเรามาแล้วครับนี่
เสียงนกเสียงอะไรโอ้โห ชอบอ่ะ
ชอบจริง
ชอบไหม
ชอบมึง
อุ้ย
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KANZWIP Channel นะครับผมวันนี้เราจะไปไหนกันครับคุณมิกกี้
วันนี้เราจะไปจังหวัด
กาญจน
กาญจนบุรี
บุรีเฮ้ย
อ๋อกาญจนบุรี
กาญจนบุรี
อ่า
กาญจนบุรีไปทำอะไรกัน
วันนี้มี Location Scouting ครับ ของหนัง Take Time ของเราอ่า
เออโปรเทคทูนะ
ใช่ ก็วันนี้เราไปกับเพื่อนๆ ทีม Take Two ด้วยเนาะ
ไปทูหมดเลยใช่และซึ่งตอนนี้เราเพิ่งออกจากบ้านผมนะกำลังจะไปรับเพื่อนที่มากรุงเทพเนาะเพื่อจะไปดูด้วยกัน
อ่า อืม ครับ อืม
เราไปด้วยกันประมาณสองคันว่าประมาณแปดคน
อ่าใช่อ่าเก้าคน
เอ่อเก้าคนเหรอ
เก้าคนใช่
โอ้ห้าคันหนึ่งสี่คันหนึ่งปะ
เยอะมาก ใช่ใช่คันกูห้าแล้วก็อีกคันเพื่อนอีกสี่
โอ้เยอะมาก เยอะมากนะครับเอาตรงปะเราลองไปรับเพื่อนนะแล้วตอนนี้เป็นเวลาประมาณสัก เจ็ดโมง
เจ็ดโมง
ห้าสิบสามจะแปดโมงแล้วเพราะเช้ามาก
อ่าแบบใช่
นั่นคือเราวันนี้เราต้องจัดเต็มแน่นอนแล้ววันนี้คือไม่มีอะไรมากเลยเราจะมาถ่ายเก็บเบื้องหลังต่างๆให้ดูว่าเราไปทำงานแต่ละวันของเราเนี่ย
เช้า ใช่
มีอะไรบ้างวันนี้ก็เช่นเคยเราจะไปถ่ายเบื้องหลังเก็บตอนเราไป block shot
ได้
เราจะไป block shot ด้วยใช่ปะ
ก็วันนี้คิดว่าน่าจะได้นะ ถ้าถ้าเกิดว่า process process วันนี้ถ้าผู้กำกับโอเค
ใช่
อ่าโอเคกับสถานที่ไม่ติดอะไรก็
block shot เลย
อาจจะ block shot ไปในตัวเลยครับใช่
ซึ่งตอนแรกเราจะไปเอ่อ location location scouting ก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วเสร็จแล้วถ้ามันโอเคเราก็จะ block shot เลย
อืม ใช่เพราะว่าคิดว่าน่าจะได้เพราะว่าสถานที่คืออันเนี้ยที่เราจะไปก็คือปักไปแล้วปักไว้แล้วหมดแล้วที่ที่ต้องใช้ถ่าย
ใช่ ใช่ใช่เลยแค่ดูว่า จะวางมุมอะไรตรงไหนใช่ไหมซึ่งเราก็ต้องเป็น block shot ก่อน
ถูกต้อง
block shot ก็คือการซ้อมถ่ายจริงใช่ไหม
ใช่ใช่แบบ
ใช่
เหมือนวางเป็น storyboard อะไรเงี้ยพอพอเวลาเราทำเบรกที่เตรียมถ่ายอะเราก็จะเอาภาพตรงนั้นมาใส่เพื่อ
ใช่
run กองให้มันง่ายขึ้น
ใช่เพื่อให้เราเห็นภาพในตรงหัวได้ง่ายขึ้นใช่ไหม
ถูกต้อง
สุดยอดมากครับวันนี้จัดหนักจัดเต็มมากแล้วตอนนี้เราขอตัวไปรับเพื่อนก่อนแล้วกันเพราะว่าเราต้องขับรถอีกไกลอ่ะประมาณสามชั่วโมงป่ะกาญจนบุรีอ่ะ
อืม สามชั่วโมงประมาณนั้นสามชั่วโมง
ไกลมากเอาตรงทุกคนบางคนขับรถไม่ไหวจริง
ไกล ใช่ แล้วเดี๋ยวรอดูกันระหว่างทางเป็นทริปยาวๆแน่นอน
ใช่ ยาวๆเป็นเป็นทริปเที่ยวผสมทริปอ่าทำงานแล้วนะ
ต่างจังหวัด ใช่
ไม่ซีเรียสมากเพราะงั้นก็เดี๋ยวเราจะถ่ายเก็บตก
ด้วย
เบื้องหลังก็ดูเราไปเจอกันข้างหน้าเลยครับ
ครับผม
อย่าบอกนะ มาร์กไว้ไหน
ใกล้ถึงแล้ว เร็วกว่าที่คิด
นี่เราถึง กาญจนบุรีแล้วนะครับ ถึงบ้านบ้านใครนะ
เร็วไหม บ้านตะวัน
วันตะวันเหรอ
ดีพีของเราครับ
ที่ไหนวะ
ที่ พนมทวน
อ๋อพนมทวนขอบคุณครับ โอ้โห เป็นเกียรติมาก ที่พนมทวนนะครับ กาญจนบุรีโหโคตร โคตร local ดูดิ
พนมทวนนี้ถือว่าอยู่ในกลางเลย
อ๋ออยู่ในตัวการเลยครับ
ปลายปลายว่าใช่ไหมเพราะว่าการถ้าในตัวเมืองมันต้องเข้า
นี่ครับผมผมจะพาทัวร์บรรยากาศรอบๆนะครับผม นี่ครับคือบ้านร่างทรงที่เราจะมา ถ่ายกันในอีกไม่ช้า นี่ครับให้ดู นี่ เห็นปะ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูบ้านร่างทรงนะครับผม บ้านที่เราจะไปถ่ายทำหนังผีสิง โอ้ยทาง ทางน่ากลัวมากเลย ถ้ากูตกไปชิบหาย โอ้ย ไม้จะพัง เออว่าควรทำ <laughs> เดี๋ยวเราจะมีวัน cleaning day นะครับผม เนี่ยเห็นปะ
แต่ชอบความชอบความประตูนี้นะนี่คือชอบความ
โอ้ไม่เป็นไรเพื่อนไหวอยู่
ความความโอ่งความอะไรของเขา แต่เราจะต้องเคลียร์ตรงนี้ไง
ใช่
เอาลงไปให้หมด
ต้นไม้เนี้ยก็บังหมดบังบ้าน
อ่าฮะ
อืม แต่ว่าเหยียบหมดแล้วใช่ไหมตรงนั้น
อยู่หมดแล้วตรงนั้นนะ
เหยียบเทสหมดแล้วเนาะ
อาจจะรอเฮเด็กแล้ว
<laughs> ถ้าตกกันชิบหายแล้วเพื่อน
เนี่ยตอนเนี้ยคือกูไม่กล้าก้าวขาไปไหนเลยเพราะกูกูถูบลงไป
ไม่ข้างบนนะแข็งแรง
ได้อยู่
เอ้ยเอ้ย
เออเออ
เอ้ยเอาดิเอาดิ ตอนนี้พวกเรา scout location scout location ที่หนึ่งเสร็จแล้วนะครับ ก็คือบล็อกช็อตเรียบร้อยแล้ว เรากำลังจะไปสถานที่ที่สองกันแล้ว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 นะครับผม นี่เห็นว่าเนี่ย เพื่อนเราก็ลงมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไป
เอ่อ
ร้านขายของชำกันต่อ
ในบ้านมั้ง
ก็เป็นอีกหนึ่ง location เหมือนกันที่เราจะใช้ถ่าย
นี่ตอนนี้กูบอกเลยว่าตอนนี้ใครกำลังมา
ตอนนี้ครับเซนกำลังมาครับผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมาทำไมเนาะก็นี่ประมาณเที่ยงแล้วเหมือนกันเนาะ
ยอมยอมใจเลยว่ะ
ยอมใจนะคือตอนแรกอะมันบอกไม่มาแล้วอยู่ๆมันก็จะอยากมา เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมาทำไม แต่ก็ไม่เป็นไรก็เข้าใจได้นะเพื่อนอยากมา เฮ้ยเข้าไปทำอะไรกันหมดอะ
อืม
อะไร
นี่ปะจำที่หยดได้ปะ
ทำไม
รถที่ณเดชน์ขับอ่ะใช่ไหม
จริงมั้ยเนี่ย
Okay.
เออผมจะมารีวิวเลยนะครับ อันนี้คือเป็นรถที่ณเดชน์คุกิมิยะขับนะครับในเรื่องธี่หยด อันนี้คือเขาเป็นรุ่นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะตรงปะ
อยากปีแล้วนะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
เดี๋ยวมึงทำไมมึงไปอนาคตไอ้
เฮ้ยพูดผิด โอเคครับเดี๋ยวเราก็ รอ ไปสถานที่ต่อไปเลยแล้วเจอกันครับ คือตอนนี้เรามาที่ที่สองแล้วครับ นั่นคือร้านขายของชำ นี่ออกมาจากบ้านตะวันประมาณ ไม่ถึงห้าร้อยเมตรโอ้โห
Okay.
มึงกลัวหมาเหรอ นี่ครับผมเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศนะเนี่ยร้านขายของชำ เนี่ยร้านจะประมาณนี้เลย รอบข้างก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เห็นปะ ก็จะธรรมชาติมากดูฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นป่าหมดเลย ครับผมข้างในไปดูบรรยากาศข้างในกัน
ใช่ไหมต้องเอาพี่เดี๋ยวพี่ นั่นแหละ
นี่ครับ
เนี่ยเต็มเท้าเลย
นี่ครับก็คือบรรยากาศทั้งหมดเนาะที่นี่เราก็ได้ ความแล้วเราก็จะถ่ายที่นี่แหละ วันถ่ายประมาณเราถ่ายประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปอาจจะไปกินก๋วยเตี๋ยวกันต่อนะเพราะว่ากองทัพต้องเดินต้องเดินด้วยท้องหิวมาก เราไปเจอกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเลย ตอนนี้เรา cover เป็นมนต์รักลูกทุ่งนะครับผมมา action เปิดก่อน
ชื่ออะไร ข้าจะไปหาทองกาว ทองกวาวอยู่ไหน ทองกวาวของข้า ทองกวาว ไม่ ไม่ เหี้ยเอ้ย
เขาเข้าไปลึกมาแล้วไอ้เหี้ย
กูกำลัง cover มนต์รักลูกทุ่งอยู่ เคยดูปะ
วานไข่อะนะจะก็โดนปืนลูกซองเลย
ตอนนี้เราก็มาพักกินก๋วยเตี๋ยวกันก่อนนะครับเพื่อจะไปดู
อะไรกันบ้าง
location ต่อไป
เส้นเล็กน้ำตกพิเศษไม่งอก
วันนี้ยาวๆครับผม
เล็กน้ำตกพิเศษไม่งอก
เดี๋ยวเรามาสั่งอาหารกัน
เล็กหมูน้ำตกพิเศษไม่งอก สอง
วันนี้ตอนนี้อาหารเรามาแล้วครับนี่ นี่เขาเรียกว่าบล็อกเกอร์
กูกูฝากแม่บอกปลุกกูด้วยสักพักหนึ่งแม่ปลุกกูไอ้สัส
เรามากินก๋วยเตี๋ยวนะครับพักเอาแรงแล้วเดี๋ยวเราขอกินกันแล้วกัน
แล้วกูก็ไม่ตื่น มาตื่นอีกทีตอนนาฬิกาปลุกครั้งสุดท้าย
แล้วเจอกันสถานที่ต่อไปเลย
แปดโมงครึ่ง
พักกินก่อนนะ
ตอนนี้นะครับผมก็ รับประทานอาหารเที่ยงกันเสร็จแล้วเนาะเป็นไงอร่อยไหม
เราเพิ่งกินอาหารเที่ยงเสร็จนะครับตอนนี้เรากำลังจะไปดู
ได้
location คือบ้านมะปาง
นี่ฝากฝากร้านด้วยใครอยากมากินก็มาได้นะ
ร้านนี้ครับใครที่อยากมากินที่กาญจนบุรีนะครับเป็นร้านชื่ออะไรนะ
อ่า ชื่อร้าน ชื่อ
ครัวเจ๊ง้อ
เฮ้ย
อะไรนะ
มึง
ชื่อร้านอะไรชื่อร้านอะไร
ฝากฝากร้านนะ
เออนะ
ชื่อร้านอะไรครับ
เออชื่อร้านเห็นป้ายไหมครับ
โอ้โหเจ้าที่อยู่นู่น
โตโตโย
เออนะฮะ
ไหนวะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่ชื่อร้านชื่อร้านไม่รู้รู้แค่โตโยต้าตลาดเขตครับมาตรงนี้
เออ
ใช่เอาตรงว่ามันอยู่ตรงข้างล่างป้ายโฆษณา
ได้ อ่าแผนแผนแผน
ขายโตโยต้า
อยู่
แผนแผน
แพนแพนแพนขึ้นไปดู
อยู่อยู่แยกไหนนะอยู่ตรงแยกไหน
แผนแผนแผน
ฮะ
อยู่แยกไหน
แยกคลอง
แผนในแผนในเหตุนี้แผนใส่
โอเค
แผนใส่หน้าผากกูทำไมเนี่ย
เป็นไงบ้างโอเคครับผม เอาเป็นว่าใครมากินก็มากินได้นะครับที่ร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวว่าก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วกัน
ใช่ ก๋วยเตี๋ยวอ่าอยู่ตรงหัวเลี้ยวไอ้นี่อ่า
นี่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  ก๋วยเตี๋ยวเรือแม่กลอง
เบเบญจพาส เบญจพาสที่กาญจนบุรีอำเภอพนมทวน
อ่าใช่ ใช่อยู่ประมาณนั้นนะครับผมก็นี่เห็นบ้านก๋วยเตี๋ยวเรือแม่กลอง
ใช่ เอออ่ะเดี๋ยว
ใคร อ่าไปคุณไปแพนใกล้ๆดิ คนดูจะได้เห็น
ไปแล้วปะ ฮะ เนี่ย มากันได้นะครับอร่อยมาก ไปเดี๋ยวเรา go on
เดี๋ยวเราจะมูฟไปบ้านมะปางกันนะครับ
โอ้ตอนเนี้ย
แล้วเจอกันที่บ้านมะปางเลยขอเดินทางก่อนอิ่มมากเลยอ่ะ
คอนเทนต์
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่วัดถ้ำเสือนะครับซึ่งมันไม่ใช่เป็นจุดหมายที่เราต้องการมา
ครับ ใช่ จุดหมายคือบ้านแถวนี้แต่ว่าหมด
แต่เป็นบ้านของเพื่อนชื่อมะปาง หนึ่งดอก
โอ้หมดแต่ว่าหมุดมานี่
ใช่แต่ว่าหมุนมาที่นี่ซึ่งเราก็เลยปักหลักอยู่ที่นี่เลย
ก็เดี๋ยวแวะพักยืดเส้นยืดสายเข้าห้องน้ำกันก่อน
ก็
แล้วเดี๋ยวค่อยต่อ
ใช่ เดี๋ยวเราขอเข้าห้องน้ำกันก่อนใช่ไหมแล้วเราก็จะไปบ้านมะปางกันเลยนะครับ
เหี้ยและไม่ตึงแล้ว
Okay.
ส
ไอ้หมี
เฮียอะไรเนี่ย มันขึ้นเนี่ยเขาไม่ได้นะเว้ย
ผิดคันผิดคัน
ครับตอนนี้เราก็ อยู่บ้านมะปรางแล้วนะครับ เนี่ยข้างหลังนี่คือบ้านมะปราง เป็น location ที่สามที่เราจะมา scout กันวันนี้นะครับ สวัสดีครับ ครับผมเดี๋ยวเราจะทำการไปดูสถานที่แล้วก็ทำการ block shot นะครับตอนนี้ก็รอเตรียมความพร้อมก่อนแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูตอนนี้เรากำลังขึ้นไปดูบ้านมะปรางกันนะครับ กำลังขึ้นไปเลย let's go นี่ข้างบนบ้าน โอ้ดูครับบ้านมะปราง
ไม้มันซี่มันเล็ก
ตอนนี้เราก็ลงมาอยู่ชั้นล่างแล้วครับเราอยู่กับคุณเซน
ครับผมสวัสดีครับ
มีเรื่องจะถามว่าวันนี้คุณตื่นกี่โมงคุณถึงไม่มากับพวกเรา
แปดโมงครึ่ง
เขานัดกี่โมงครับผมบอกผมนะ
แปดโมงครับ
แต่คุณตื่นแปดโมงครึ่ง
เออ
แล้วคุณโทรมาหาอีกบอกว่ากูไม่ไปแล้ว มันมันบอกว่าจะมาเว้ยมันไม่ได้มาตกเวลาเว้ยแต่มันแบบให้พ่อมันมาส่งถึงที่กาญจนบุรีอ่ะ
แน่นอน
มันสุดยอดว่ะแต่ว่า เป็นแบบทีมงานตัวอย่างนะตื่นไม่ทันแต่รู้สึกรู้สึกผิดก็เลยมาใช่ไหม ผมเข้าใจคนเก่งมากเยี่ยมมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายคลิปตีห้านะ
โอ้โห
<laughs> เดี๋ยวหน้ามัน
มึงไม่ต้องนอนแล้วหรอกไอ้เหี้ย
หยอกหยอกหยอกครับผม ขำๆ คุณชอบบรรยากาศที่นี่ไหม
เนี่ยพวก เนี่ยพวกเสียงพวกอะไร
อ๋อมึงเก็บได้ปะเนี่ยทำเป็น มึงทำหน้าที่อะไร sound foley ปะ
เออ
อันนี้คุณต้องมีหน้าที่ทำอะไรคือเก็บเสียงบรรยากาศพวกนี้ปะ
ใช่ แล้วเดี๋ยวกูจะถ่ายภาพเบื้องหลังให้ด้วย
ใช่เหรอจริงวะเนี่ยถ่ายเป็นภาพ portrait ใช่ไหมมึงถ่ายเป็น
เออก็ที่มึงบอกไง
portrait เนาะ
เออ
คุณจะถ่ายเป็นวีดีโอโอเคปะ
ได้
เนี่ยบรรยากาศมึงว่าโอเคปะ
เฮ้ยกูชอบว่ะตรงเนี้ย
มีอะไรนะ จริงวะเนี่ย
โอ้
โอ้ดูดิบรรยากาศเย็นลมลมเย็นมากอะลมลื่น
เนี่ยนั่งเก็บเสียงตรงเนี้ย ได้เลย แล้วมึงดูข้างล่าง
นี่คืออะไรเนี่ย
เนี่ยเสียง
โอ้
บรรยากาศ
มันคือบรรยากาศธรรมชาติเลยนะเนี่ยได้ยินเสียงนกปะ
เก็บใส่ ใส่โทรศัพท์
ใช่ปะเสียงนกปะ นี่ไงชัดมาก
เสียงนกเสียงอะไรโอ้โห ชอบอ่ะ
ชอบจริง
ชอบนก
ชอบมึงอะ
กีมีโรโตมาเกิดมากา
ไอ้เหี้ยมึงโชว์เหี้ยไม่กูแต่ละอย่างเลยโคตรเกย์เลยสัตว์
อะไรไอ้ไอ้ตะวันมันชงกูไม่เกี่ยวเออ
เออใช่เหรอ กูนึกว่ามึงชม
ไอ้ไอ้บนบันไดอ่ะกูชง
ไอ้เหี้ยเอ้ยห่าเกิน ตอนนี้เราก็มานั่งรอเพื่อนๆนะครับผมเพื่อนๆกำลัง scout location แล้วก็ block shot อยู่ในบ้านมาปางนะ
ไอ้เหี้ยคน block shot อยู่นี้ไอ้สัตว์นั่งไม่สบายอยู่
<laughs> ใช่คน block shot นั่งกว่านี้นะครับผม
แพ้
ภูมิแพ้กำเริบไงรู้จักว่า ภูมิแพ้กรุงเทพอ่ะ
เว้ย
โรคภูมิแพ้
กำเลิกกันก็
โทษร้องเป็นไหมเนี่ย
ตัดเลน
ไอ้เสร็จมันมั่วตลอดเลย
หมอก็ขอให้หนีจากประเทศไทย
เย้ต้องอย่างงี้
ไม่ใช่แล้ว
แต่ที่คิดไว้ก็น่าจะปักที่นี่แหละเพราะว่าบรรยากาศดีมากที่คิดไว้อะ
Okay.
น่าจะเอาเต็นท์มาเลยอะมานอนกันอะ ตอนกลางคืนน่าจะหนาวอยู่อะชอบมากบอกเลยบรรยากาศ ได้พักผ่อนด้วยทีมงานสามสิบกว่าคน แล้วตอนนี้ก็นั่งรอไปนะครับ ชิวๆ เอ้ยเชี่ยตกใจไอ้สัตว์นึกว่าของตก
ถ้าโลเนี้ยสองวันได้ก็ดี
สองวันได้เหรอ ถ่ายสองวันใช่ไหม
เออ
เออก็จวดอยู่นะ
ค้างคืนหนึ่ง
ขอครั้งนี้นี่คืนหนึ่ง เราย้ายไปอีกคืนหนึ่ง
แล้วก็ย้ายไปที่นู่น
ย้ายไปในเมืองไง
อืม
เพราะเราไปถ่ายบ้านตะวันเหนือ
เพราะเดี๋ยว
มันอยู่คนละฟากกันเลยอ่ะ
พอพอบ้านตะวันเสร็จช่วงท้ายเราก็ขึ้นเขาไปถ่ายที่วัดใช่
อ่าฮะ
เออ
ผมพูดเหมือนรู้ฮะ
เอาก็กูมาแล้วรอบนึง
โอเคโอเคโอเคแล้วก็นอนวัดป่ะ
ฮะ
กูว่านอนวัดดีนะเว้ย
มึง มึงกล้าปะล่ะนอนกับกูคอนเทนต์นอนวัดหนึ่งคืนเอาว่ะ
มึงจะเอามึงจะเอาทุกอย่างเป็นคอนเทนต์ให้ได้เลยเนี่ยไอ้เหี้ย มึงไม่มึงไม่สนสุขภาพจิตเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
มึงมีกูอยู่ตรงนี้มึงกลัวอะไรวะ
กูกลัวทุกอย่างมึงก็คิดตกใจเลยตั้งแต่อยู่บ้านกูแล้ว ทีวีเปิดเองมึงก็หลอนดิมึงก็การ
มึงด้วยมึงกับด้านพี่เป็นไก่ต้มเลยมึงรู้ป่ะตอนนั้นอะ
ไม่ใช่ กูหน้าซีดใช่กูแค่ช็อกตอนที่มึงพูดแต่กูก็ไม่ได้อะไรไงแต่มึงพูดกรอกหูกูตลอดให้การมึงไปดูกูดิการมึงไปดูกูดิ
ก็ดูมันพูดกับหนึ่งคนข้างบ้านนี้สัตว์แม่ง
มึงรู้ว่าว่าวันก่อนแม่กูเพิ่งด่าเองเหี้ยมึงกลัวเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
น่ากลัวใช่ไหม แล้วมึงมึงคิดดูคนข้างบ้านมึงตายไปอ่ะแล้วมันแล้วมันไปด่าคนข้างบ้านแล้วแล้วแล้วลงไปข้างล่างอ่ะทีวีมันเปิดเองแล้วแล้วชื่อเรื่องชื่อเรื่องในทีวีอ่ะมันคือหลอนตายเหี้ย เหี้ยไม่เหมาะเจาะที่ไหน
อะไรวะจิตปรุงแต่งมากไปมึงอะไอ้เหี้ย กูขอร้องเลย
ก็กูดูหนังผีเยอะไอ้เหี้ยดิ
ไอ้นี่เปิดเจอไปอย่างไรสัตว์ไปเด้อ
เฮ้ยตั้งไกลมีแท็กซี่วิ่งผ่านเลย
ไหนวะ ตอนนี้เดี๋ยวเรา นั่งรอเพื่อนกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวถ่ายอัปเดตให้ดูตอนนี้ก็ไม่มีอะไรทำแล้วเรามาถ่าย behind the scene ให้เพื่อน
โหชอบบรรยากาศที่ผ่านเลย กูจะมา